การเปิด LC เนี่ยนะครับ ข้อ 9.1 ข้อตกลงนี้จะมีผลใช้บังคับเมื่อผู้ซื้อได้เปิด Letter of Credit และผู้ขายได้ตอบรับ LC ดังกล่าวแล้วนะครับ วันที่ 30 สิงหาคม 2547 เนี่ยนะครับ นายสมัครสุนทรเวชได้มอบอำนาจให้พลตำรวจตรีอธิลักษณ์ ตันชูเกียรติผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครขณะนั้นทำการเปิด LC นะครับหลังจากนั้นนายสมัครก็หมดวาระ วันที่ 27 กันยายน 2547 นะครับหลังจากนั้น 27 วันนะครับนายอภิรักษ์โกษโยธินผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครต่อจากนายสมัครได้ทำการระงับไม่ให้มีการเปิด LC โดยยกเลิกการมอบอำนาจของนายสมัคร
เป็นนั้นก็เป็นนั้นจบภารกิจของคุณสมัครนี่จบตรงนี้
นะครับ ครับ วันที่ 1 ตุลาคม 2547 นายอภิรักษ์ได้มอบอำนาจให้นายนิยมกรรณสูตรผู้อำนวยการสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคนใหม่นะครับต่อจากพลตำรวจตรีอภิรักษ์ไปทำการเปิด LC ต่อธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนี่เริ่มต้นคุณอภิรักษ์ละ แล้วก็วันที่ 12 ตุลาคม 2547 นายอภิรักษ์ได้ยกเลิก LC ของวันที่ 1 ตุลาคม 2547 คือยกเลิก LC ของตัวอีกครั้งหนึ่งแต่ปรากฏว่าวันที่ 10 มกราคม 2548 นายอภิรักษ์ได้มอบอำนาจให้นายนิยมไปทำการเปิด LC ต่อธนาคารกรุงไทย จำกัดเนี่ยนะครับ มีการตัดข้อความใน LC ที่สำคัญคือสิ่งของสามารถ loading ในประเทศไทยได้ออกไปนะครับและวันที่ 21 มกราคมปี 48 นายอภิรักษ์ได้แก้ไขข้อความใน LC คือเติมข้อความว่าสิ่งของสามารถ loading ในประเทศไทยได้นะครับ
แหมเรื่องนี้นะถ้าคุณจตุพร ไปได้รายละเอียดอย่างนี้มาก่อนหน้านี้แล้วก็เป็นสนุกเชียว
ครับ
ที่ว่าต้องเป็นสนุกเพราะว่าเราได้พูดเรื่องนี้แล้วเราก็ตั้งข้อสังเกตว่าอนุกรรมการของคตส.เนี่ยเหตุไฉนจะเอาความผิดแต่คนอื่น
ครับ
ครบทุกคน แล้วก็ยกเว้นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคุณอภิรักษ์โกษะโยธิน
ครับ
ยังไงก็ไม่เอาผิด นะแต่เราก็ไม่มีหลักฐานที่จะมาพูดจาอย่างนี้ให้มันชัดเจนได้
ครับ คือมีการเพิ่มให้สามารถซื้อเรือจากประเทศไทยได้ซึ่งมันผิดมาตั้งแต่มันเลยผิดกันทั้งกระบวนเลย
คือขออนุญาตเพิ่มเติมนิดคำว่า loading ที่ประเทศไทยกับ loading ที่ต่างประเทศมันต่างกันอย่างนี้
ครับ
สมมติเราซื้อของที่ออสเตรีย
ครับ
นะครับถ้าเรารับส่งมอบของที่ออสเตรียก็คือ loading ที่ออสเตรีย
ครับ ครับ
แต่ถ้าบอก loading ที่ไทยเนี่ยเขาก็ส่งของมาที่ไทย มารับที่ไทย
ครับ
แต่การที่เขามาส่งของที่ไทยเนี่ยเขาเอาของจากประเทศไหนก็ได้
ครับ
มาที่ไทย
ถ้าเอาของจากประเทศไทยล่ะ
ก็เอาของไทยมาส่งที่ไทย
ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดเราไปรับที่ออสเตรียเนี่ยเขาไม่สามารถเอาของจากไทยไปส่งออสเตรียเพราะมันเสียค่าขนส่งหลายรอบนะครับ
คือวันที่ 21 มกราคมปี 48 LLC เนี่ยนะครับคือให้เพิ่มประเทศไทยทำให้สามารถซื้อเรือจากประเทศไทยได้
มาแก้
ก็ถูกด้วยเหตุผลนี้นะฮะ
นะครับ
ก็หมายความว่าเป็นการแก้ในระดับการผู้บริหารสัญญา
ครับ
ไม่ใช่การแก้ระดับนโยบาย
ครับ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถึงจะต้องบอกว่าถ้ารู้มาก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ
มันก็จะได้มันเปิดเผยกันแล้วก็จะได้เกิดความชัดเจนเพราะว่าคุณอภิรักษ์โกษโยธินดูประหนึ่งว่าถูกกันออกไปเสียจากความผิดในคดีนี้อย่างจงใจตั้งแต่ต้น
จากคตส.เพราะว่าในขั้นตอนของ DSI เนี่ยนะครับเขาก็ระบุไปนะครับแต่ว่าพอขั้นตอนในคตส.ในช่วงแรกก็พยายามดึงให้หลุดจนกระทั่งประธานอนุกรรมการเวลานั้นได้ลาออกไปเพราะทนกระแสสังคมไม่ไหวเหมือนกัน
คือประธานเขามีความรู้สึกว่าจะตั้งธง
ครับ
จะเอาใครและจะเว้นใคร
ครับ
ประธานเขาก็ลาออก ในที่สุดคุณนามยิ้มแย้มมาทำแทน
ครับ
แล้วก็ก็มาถึงบัดนี้แต่เอาละครับเมื่อมาถึงบัดนี้ก็ชัดแล้วว่าก็ชี้มูลความผิดมาด้วยกัน
ครับ
เราก็จะต้องพูดอีกสองประเด็นที่มันจะต้องคาใจ คือประเด็นหนึ่งพูดไม่ข้ามไปไม่พูดไม่ได้ ว่าตอนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในรอบสองเนี่ยอย่างน้อยนะ มือสอกเนี่ยเขาเป็นคนอภิปรายตลอดเวลา
เขาทักท้วงมาเลยว่า
นี่มือสอกเนี่ย
คุณชูวิทย์นะ
<laughs> คุณชูวิทย์เนี่ยเขาเป็นคนทักท้วงตลอดเวลาว่าพรรคประชาธิปัตย์จะส่งมานะเพราะเขามีปัญหาถ้าส่งมาแล้วมันจะมีปัญหาอ้าวประชาธิปัตย์ก็บอกว่าไม่มีปัญหาส่งเสร็จแล้วคุณชูวิทย์ก็ยังอภิปรายต่อไปอีกว่าปปช.หรือใครต่อใครที่มีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ให้ตัดสินซะก่อนนะ
ครับ
ไม่งั้นช้าไปจะมีปัญหา
ครับ
รู้มึดแกจะเดินไปปปช.เลยซ้ำเพื่อจะไปร้องทุกข์เรื่องนี้
ครับ
ไม่มีใครใส่ใจ เสร็จแล้วก็เขาก็ได้เป็นผู้ว่าเดือนเดียวก็มาสั่งการ มีมูลแล้วก็จบเขาออกก็ต้องเลือกตั้งใหม่แล้วทีนี้ความเดือดร้อนคนกรุงเทพว่าไง หนึ่งเงินภาษีอากรที่จะต้องมาเลือกซ้ำ
ครับ
ครับนี่ข้อหนึ่งสองก็คือว่า ก็ผู้บริหารที่มันคาอยู่ในช่วงเนี้ย มันคาทำอะไรกันไม่ได้ความเสียหายก็เกิดแก่กรุงเทพมหานคร คนที่สองที่จะต้องดูแลรับผิดชอบเรื่องนี้หนีไม่พ้นพรรคประชาธิปัตย์
ครับ
ครับ
และที่สำคัญวันนี้เนี่ยนะครับมีท่าทีว่า จะส่งสสคนหนึ่งเป็นสสในระบบเขตคือนายกรจาติกวณิช
อ๋อเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
นะครับมีกระแสข่าวว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของพรรคประชาธิปัตย์
ฮะ
แต่ผมต้องตั้งคำถามไว้ตรงนี้เลยว่าคุณกรณ์นี่เป็นสสใน ในประเภทเขตเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณกรณ์จะต้องลงรับสมัครรับเลือกตั้งผู้ว่าจะต้องลาออกจากสสในระบบพื้นที่
ครับ
นั่นก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมใหม่
เลือกตั้งซ่อมอีก
ก็ต้องเสียค่าเลือกตั้งซ่อมอีกนะครับเหมือนกับคุณอภิรักษ์ถูกปปชชี้มูลลาออกก็ต้องเสียค่าเลือกตั้งใหม่ นะครับประชาชนจะเสียสองเด้งเลย
ครับแต่จริงวันนี้ที่คุณอภิรักษ์ลาออกเนี่ยผมเองก็ไม่ค่อยแปลกใจนะฮะเพราะว่า ถ้าผมเป็นพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยผมต้องเลือกแนวทางนี้นะฮะ เพราะว่าตอนนี้กระแสของพรรคเนี่ยในการเป็นผู้ว่ายังคงอยู่ถ้าหลอกตอนนี้เป็นการแสดงสปิริตเนี่ยทำให้ผู้คนรู้สึกว่าพรรคนี้มีสปิริต แล้วคงจะอยากจะเลือกต่อแต่ถ้าเกิดรอให้ศาลตัดสินก่อนแล้วเกิดศาลตัดสินจำคุกขึ้นมาเนี่ยอย่างเงี้ยรอตอนนั้นกระแสพรรคก็ดิ่งเลย
อ่าฮะ
จะไม่มีโอกาสชนะอีกแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเลือกทางลาออกนี่เป็นทางที่จะมีโอกาสในการชนะการเลือกตั้งคราวต่อไปนะ
ครับ
แต่คุณชูวิทย์เนี่ยเขาก็เสนอแปลนใหม่ผมเองก็ชักจะเห็นด้วยเหมือนกันว่าเช่นว่าดร.เกรียงศักดิ์คุณประภัสร์จงสงวนคุณชูวิทย์
ได้นะฮะ
tag team กันไหม นะครับแต่ว่าไม่รู้ใครจะเอากับคุณชูวิทย์บ้างหรือเปล่านะ
นั่นน่ะสิในทางความเป็นจริงเนี่ยผมว่าไม่ง่ายหรอกเพราะว่า
ครับ
ดร.เกรียงศักดิ์ก็ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ
ชูวิทย์ก็ไม่ใช่ธรรมดา
คุณประภัสร์นี่ก็พรรคพลังประชาชนนะฮะ
คุณประภัสนี่ก็ ไม่ถึงขนาดที่จะเป็นตัวคนที่เรียกว่า มีปัญหาหรอก
ครับ
แกคงจะพูดจากับใครได้อยู่แต่ว่าการที่แกสังกัดพรรคเนี่ยก็
ครับ
เป็นเรื่องที่ว่าจะต้องฟังอานัตพรรคอยู่พอสมควร
ครับ
เพราะว่าคนสังกัดพรรคก็ต้องฟังพรรคทั้งนั้นแหละ
ฮะ
มันต้องอยู่ในระเบียบวินัยพรรค
ครับ
เพราะฉะนั้นข้อเสนอของคุณชูวิทย์เนี่ยแม้จะเป็นข้อเสนอที่น่าสนใจ แต่ว่าอาจจะเกิดความจริงขึ้นได้ยาก
ครับ
นะ ในขณะเดียวกันพรรคประชาธิปัตย์นั้นค่อนข้างจะมีความมั่นใจ แต่ ในขณะเดียวกันผมก็คงจะต้องให้ความเห็นต่อไปว่า ความมั่นใจที่ว่านั้นอาจจะกลายเป็นความย่ามใจ
ครับ
เพราะไม่ได้หมายความว่าอะไรที่พรรคประชาธิปัตย์ทำลงไปแล้วผู้คนเขาจะมองเห็นว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่ดีงามเสมอไป
ฮะ
อย่างกรณีเรื่องนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่มีการอธิบายก็แน่ละคนก็อาจจะยังไม่รู้สึกอะไร
ครับ
แต่ว่าถ้าได้มีการอธิบายอย่างที่ว่ามาเรียบเรียงให้ฟัง เอาเรื่องราวมาเรียบเรียงให้ฟัง ผมคิดว่าคนก็อาจจะเปลี่ยนใจได้เหมือนกัน
ครับ
โดยที่จะบอกพรรคประชาธิปัตย์ว่าไม่ได้หมายความว่าคนกรุงเทพจะต้องเห็นด้วยกับพรรคประชาธิปัตย์เสมอไป
ฮะ
เขาก็มีเหตุผลและเป็นตัวของตัวเองเหมือนกัน บางทีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนต่อไปนี้อาจจะให้บทเรียนสำคัญแก่พรรคประชาธิปัตย์ นะฮะแต่ว่าในขั้นนี้เราก็ต้องให้คะแนนว่าเขายังเป็นต่อ
ครับ
เป็นเจ้าของเข็มขัด
จะพูดถึงผมเองก็เสียดายคุณอภิรักษ์นิดหนึ่งเหมือนกันนะครับที่ถูกรถดับเพลิงทับคราวนี้นะฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วคุณอภิรักษ์เนี่ยถ้าดู หน่วยก้านแกเนี่ยแกเคยผ่านงานองค์กรใหญ่ๆมาก่อนทั้งเอกชนและของรัฐนะฮะ จริงผมมองว่าแกมีโอกาสเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่ได้ด้วยซ้ำนะครับคือถ้าเทียบกับคุณอภิสิทธิ์ที่หน่วยก้านขนาดนี้นะฮะที่ยังไม่สามารถโชว์ความเป็นผู้นำแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ในการบริหารองค์กรใหญ่รวมทั้งผลงานที่เด่นชัดเนี่ยนะครับรวมทั้ง ข้อด้อยอื่นๆที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากเนี่ย ผมมองคุณอภิรักษ์นี่ที่จริงมีโอกาสนะแต่พอมาเจอเรื่องนี้เข้าเนี่ยก็เลยทำให้หมดอนาคตเหมือนกันนะฮะ
คือประเด็นที่สำคัญก็คือว่า สิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องแสดงความรับผิดชอบคือความเสียหายเรื่องงบประมาณที่ได้ถูกนำมาใช้ในการเลือกตั้ง คือผมมองดูว่าคือกรุงเทพมหานครก็ผ่าน